สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ลีกล่าเจ้า sinoceratops ก็เปิดแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 63 นะครับด้วยคะแนน 342 คะแนนเนาะ โอเคอันดับ 1ถือว่าลีกนี้คนมาตีไม่ค่อยมากนะดูดิอันดับ 1 ยังไปไม่เท่าไหร่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไปตีกันต่อ ของรางวัลสำหรับลีกนี้นะก็เป็น DNA ม่วง เงินเขียว อาหารแล้วก็เจ้า sinoceratops นะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตีกันเลยเอาสักแค่2รอบก็พอเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ใช้ตัวจริงจังเลยละกัน ก็ดิปโปเลเวล20เลยแล้วก็โมโนสไปโนเลยนะครับ มา2รอบ ไอชุด ตัวแดงที่พี่จัดลงชุดนี้คือถือว่าเป็นตัว จริงเลยนะ ที่พี่ใช้อยู่เป็นประจำของเขามีแต่กินเนื้อเลยเหรอ โอเค เราชนะทางเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาเป็นเจ้าบัคนี่ ของเขามี2 2แล้ว เปลี่ยนตัว แล้วไม่ตีนะ งั้นเราก็ โจมตีเลยแล้วกันเขาเหลือ1ใช่ไหม เข้า3แต้มเต็มๆไร้การป้องกันไปนอนซะ โอเคตัวที่2สไปโนทาซูคัสนะครับ มี3แต้ม แล้ว ยังไง ไม่ตีงั้นเราขอเปลี่ยนตัว แล้วก็ชาร์จเลย ป้องกัน1เอาไปชาร์จ2แต้มกลายเป็น5นะครับ5แล้ว ตีเรา มา5แต้มแต้มหมด โอเคนอนไปนะครับแต้มหมดอย่างนี้ก็ใส่แบบไม่ยั้งได้เลย เราก็ใส่2แต้ม ไม่ถึงมือสไปโนนะเนี่ยไป2แต้มไปนอนซะ ตัวสุดท้ายเจ้าบัคอีกรอบหนึ่ง หลบไปอยู่ข้างหลังเลยนะ มี4 4แล้ว ยังไง ไม่ทำอะไรก็โดนเลยละสิ เราก็จัดเลยครับ6แต้มไป เข้า4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ชนะไปในรอบแรกของคลิปนี้นะครับไปดูกันว่าอันดับเพิ่มขึ้น ไวไหม ถ้าไวเนี่ย คนมาตีน้อยนะครับ อันดับ 51 นะ ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างจะเยอะเลยต่อการชนะ 1 ครั้ง DNA ม่วง 100 โอเค แสดงว่าคนมาตีน้อยนะครับ ไปต่อกันรอบที่ 2 เราก็ใช้ชุดเดิมเลย โมโน แล้วก็สไปโน โอเค ชุดที่ 2 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ในการลงต่อสู้ ครึ่งบกครึ่งน้ำ2ตัวเลยเหรอ โอเค งั้นเราขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม ตีหรือเปล่า ตีมาแค่1เหรอ โอเค งั้นเราก็ขอ ป้องกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ ชาร์จไป ยังคงมี2แต้มนะ เพราะเมื่อกี้เขาเอาไปป้องกัน แล้ว ยังไง ตีมาแค่1อีก โอเค งั้นเราก็ขอชาร์จ4เลย โจมตีไป1ไป เข้า1แต้ม เอาไปชาร์จหมดเลยเหรอ มี4 4 ตีหมดไหม เอ้า ไม่ตี งั้นเราต้องโจมตีละ จัด เผื่อ ที่เหลือชาร์จไป โอเค เข้า3แต้ม อย่างนี้ไปนอนเรียบร้อย เจ้าสไปโนแรปเตอร์ มี6ตีเรา ตีเรา หมดไหม ตีมา6นะครับ เยี่ยม โอเค นอน เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเจ้าสไปโนทาซูคัสมาจัดการ ก็ใส่แค่2แต้ม ที่เหลือชาร์จไป2แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย เจ้าคูลานะครับ ตัวสุดท้ายของเขา มี4แล้วยังไง มา ตีไหมเนี่ย โอ้โห เวลาเกือบหมด ตีมา4นะครับ โอเคนอน โมโน ลงสนามมาอีก1ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็จัดท่าไม้ตายได้เลยนะครับ8แต้มไป รายการป้องกันก็โดนขวิดเต็มๆนะสิ ตั้งหลัก แล้วก็ควบไป ขวิดซะ กระเด็นไปสิครับ โอเคครับ ก็ชนะไปอีก1รอบนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มอีกหน่อยเนาะ คะแนนเพิ่มกลายเป็น 402 คะแนนนะครับ อันดับเลื่อน 38 ของโล่เพชร อันดับเลื่อนค่อนข้างจะเยอะนะ แสดงว่าคนมาตีน้อย ได้เหรียญเนาะ เกมค่อนข้างจะกระตุกนะ หรือว่าเครื่องร้อน โอเค ตอนนี้ลีกล่าเจ้า sinoceratops ก็เปิดแล้วนะ น้องคนไหนที่อยากจะได้เจ้าตัวนี้ไปครอบครองนะ ก็เชิญชวนกันลงมาล่ากันด้วยแล้วกันนะครับ ขอเพียงแค่อยู่ในอันดับโล่เพชรก็จะได้เขาไปครอบครอง1ใบแถมปลดล็อกด้วยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ